นี่ได้คอนเทนต์เลยครับ แต่ว่าสื่อสารกันไม่ดีนะครับสุโขทัยมี ได้เล่นเกมรุกกดดันใส่โปลิศเทโรเหมือนกันนะครับ
เร็วมาแล้ว โบนิยาครับโบนิยาเข้าขวาเข้าขวาแล้วโอ้โหจ่ายยัดซะแรงเลยจะให้กับทาง
ครับเรื่องของเกมรุกคนหนึ่งยาเซียเนี่ยหายเลยนะครับอิสลามี
บาโจครับให้สุรวิทย์เปิ้ลมาบาโจโอ้โห ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสุรวิทย์โลกาวิทย์ เปิดเข้ามาเสาแรกโดน เวโมงครับ อย่างได้อยู่ครับสมคิดลองยิงไกล <laughs> ไกลจริงๆครับบอลข้ามไปนู่นเลยสัก
หักขาที่ไม่ใช่พิเศษ
นี่สูงกันครับสุโขทัยดูว่าเทโรแกะได้ไหม เรนี่ เรนี่ยกมาแต่ไม่ผ่าน เอาแล้วครับบาโจถึงบอลด้วยตอนบาโจ ลองครอสไปตรงนี้น้ำหนักไม่ได้ครับบอลโดยโรเมสนะครับ ที่สุโขทัย เอกชัยเปิดฟรีคิกครับแล้วบอลมาตรงนี้ได้โมงด้วยโอ้โหแม็กซ์คิเว บอลหลุดกรอบออกไปครับ
โอ้ได้ลุ้นเลยครับจังหวะเปิดฟรีคิกเข้ามาแล้ว ตรงนั้นเนี่ย ตัวประกบ ปล่อยครับแล้วเทคตัวชนะโอ้ยดูว่าวิถีบอลเนี่ยจะ ไม่เข้ามุมนะครับก็พยายามที่จะสะบัดให้เสียบเสาแล้วนะครับทางแม็กซ์คิเวมีเลซิโอที่ ขึ้นหม่งด้วยครับ
ก็คือบาโจถึงด้วยโอ้โห เอาบอลลงตามเล่นต่อได้ก่อนที่จะดีดมาให้เนลสันโบนิยาจับแล้วหลุดหลุดเท้าครับแต่ครั้งเดียว อนุชิตครับบังบอลแล้ว พาขึ้นมา ต่อให้เลอสันออกมาทางซ้ายครับสมคิดสมคิดแต่งเข้าขวาแล้วยกมาให้บาโจได้โมงชนคานแล้วตัวซ้ำอนุชิตโอ้โห ยิงสวยตรงนี้มี อนุวัฒน์ครับให้มา เอกชัยลองครอสเข้ามาตรงนี้ที่สมุไม่ยอมโมงแล้วดูจับโมงตรงนี้ยิงอีกทีโอ้โหกิติพันธ์เซฟเอาไว้ได้พอดีด้วยค่ะ
ที่สองนะครับที่ปฏิเสธ ลูกยิงของทีซูมูนะครับดูครับแต่งหาจังหวะยิงแล้วยิงตรงนั้น มีทางกิติพันธ์อยู่ครับ
ตัดต่อมาตรงนี้ไปทางซ้ายจอห์นบาโจติดเครื่องมามีโบนิยาตีคู่มาจอห์นบาโจตัดเข้ากลางแล้วขวาลองยิงชนคานอีกแล้วครับซ้ำอีกทีนึง บอนิยาซ้ายตรงนี้หนึ่งศูนย์ครับ
บอลสวนขึ้นมานะครับก็น่าจะได้ตั้งแต่บาโจ้แล้วครับเจอช่องแล้วซัดลูกนี้ครับมีปัดแล้วชนคาน นี่ครับดูความนิ่งครับโอ้โห คล้องเพื่อที่จะเอาชัวร์นะครับ ปัดแล้วชนคานดูครับความนิ่งของทางโมริยา ล็อกเข้าซ้ายเล่นงานเดนิสวิลานูเอว่าครับ แล้วจดจ่อแบบนี้นี่โอกาสที่จะ ไม่เข้านี่ก็ยากนะครับดูครับจะยิงแล้วแต่งมา โอ้โหหลังหักไปแล้วครับ
สุรวิทย์ครับ ตุ้มไปที่ว่างให้กับบาโจ ลูกนี้ยังไม่ออก สุดเส้นหลังพอดีให้กับสุโขทัยสมคิด สมคิด โบนิยาแปะคืนเลอสันออกซ้ายมาสมคิดเบิ้ลจังหวะเดียวอนุชิตเงินบุคคลโอ้โห ชิงสวย
ให้ ดูทำเกมกันดื้อๆเคาะกันดูครับเซตมาแล้วได้จบโอ้โหสำคัญเลยครับเซฟของทางยศพลนี่ครับ ต้องเซ็งเพื่อนนะครับแนวรับ
มาอยู่ตรงนี้ เอกชัย ให้แล้วเปิดจังหวะเดียวเลยครับ
งานอย่างยอดเยี่ยมแต่ว่าเอาตรงนี้
เนลสันโบนิยาแต่งเข้าขวาหาจังหวะ
แล้วมันมุกจริงๆไอ้เนี่ยเดี๋ยว
แต่มุกคุณผู้ชมกลับมาโอ้ให้มาสวยเลยธวัชชัยมีเวลาเยอะแล้วเปิดจังหวะแรกยัดมา
จะสลัดไอแซคฮอนนี่นะครับ แต่ทางบอลดีครับฮอนนี่ดูแบบยืนดักเฉยๆแล้วโบนิยาก็ลนไปเองครับ
หน้าตั้งมาเลยเอกชัยเอกชัยก็ไปเลี้ยงเข้าทางของเดียวบอลมาถึงทางจอห์นบาโจ้ข้างในกรอบมีคนเดียวคือโบนิยาบาโจ้จิ้มคืนมาโบนิยาจับขวาแล้วไม่จ่ายสักทีเข้าขวาลองยิงเข้า
โอ้บาโจ้เนี่ย speed เหลือๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็สามต่อสองครับเห็นแล้วโอ้โหบอลไม่เป็นใจจังหวะแรกแต่ว่าก็ยังดึงดึงแล้วเจอช่องจังหวะนี้งัดสูงเกินไปครับ โอ้เพื่อนตามขึ้นมาเนี่ยเลอสันนะครับไม่ให้จังหวะแรกตัวที่เสียไปแบบจ่อๆดูครับ ความออกมาค่อนข้างที่จะชัวร์เหมือนกันนะครับจังหวะออกมาตัดบอล
จอห์นมาโจ้ครับ เปิดโค้งเข้ามาโอ้โหแล้วก็สองศูนย์เป็นเรียวเฮอาราอี
เป็นประตูที่ต้องบอกว่าขายความกดดันให้กับทางเจ้าบ้านสุโขทัยครับนำห่าง แต่มุมของจอห์นมาโจ้ครับดูครับแล้ว
เนี่ยครับแกยังหันหลังให้บอกอยู่เลยครับ
โอ้โห
โอ้ตอกส้นหรือเปล่า
ครับดูชัดๆครับดีดเข้าไปครับ ดูตรงนี้ก่อนครับไอแซคคอนนี่หวดมาแล้วบอลเข้าไปที่แขนของโบนิย่านะครับเดี๋ยวดูว่า วี อาร์ จะว่าอย่างไร
ขวาสัญญาณมาแล้วครับผู้ตัดสินเป็นยาเซียอิสรามีวิ่งมากดติดกำแพงครับ
โยกนะครับมาแล้วดูครับจังหวะนี้ก่อน
จอห์นมาโจเลือกจ่ายจังหวะแรกต่อจากลูกเตะมุม มาโจเปิดเข้ามานี้โดนชนไปอออยู่ในกรอบหลายไปหมดเปิดโค้งมาแล้วได้มงชนคาน
มึงจังปากไอ้ ไม่จัง
ที่เหลือเนี่ยแตะหลักพันขึ้น แล้วได้โมงชันแลบ
มาสามเกมรวดนะครับ แล้วก็เพิ่งแพ้มา สามเกมติดนะครับ
ว่าเลยตั้งแต่นั่งชอบ
เดนิส ให้มาตรงนี้อนุชิตลองยิงมาโจมองแล้วยกมาเนลสันบอนิยาได้มง
ทางโบนิยา น้ำหนักก็ไม่ได้แรงด้วย
หามาแล้วมองในกรอบแล้วครับสุขสันต์เลือกเปิดยัดมานี้เลเซลมงได้สุขสันต์ครอสเข้ามาโชจูได้
ชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะของชอนโชโฮจูโอ้โหโดนที่สะโพกครับ
ครับ
โดนที่สะโพกของทางจาก
ไป เล่นชิงหนึ่งสองกันได้สวยแล้วเปิดเร็วมาเลยตรงนี้ได้โคกโอ้โหเซฟได้ครับ แล้ว
ทำกันมาสวยนะครับตรงนี้ซ้ายแล้วเปิดคอสเข้ามาแล้วบาครับ <laughs> คนที่ต้อง
คนเดียว คนเดียวเลือกเปิดมาตรงนี้ <laughs> เพื่อนยังไม่เข้าจุดเลยครับ แล้วย่อบอลเร็วแต่ว่าผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวครับหมดเวลาการแข่งขันครับสุโขทัยเปิดบ้านเอา